คือบูบบูบวาบวาบวะ
หืม
คือบูบบูบวาบวาบวะ
มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้องจ้าได้ปลาดุก
มาพี่น้องใส่ซ้อน
ช้อนบ่มี
เอา
เอาไปเอาให้
ไปสดน้ำเนี่ย <laughs> บอกว่าเอาช้อนน้ำไป เอามาแล้วว่าท่าน แบบปลาดุก หมกปลาดุก บ่แม่นออมปลาดุก เฮ็ดเองก็ยัง ลืมอยู่เดี๋ยวนี้ ครับ เครื่องแน่นๆพี่น้อง เผ็ดร้อน ลองไปมึง สูตรสำเร็จเด้อ สูตรสำเร็จของตัวไหน
หืม
มันฟรีเหรอ
แซ่บ
ยงเอิดอันเลยแม่ เห็นป่ะเนี่ย ครับ ไม่ส่วนมันก็ได้สดเห็นป่ะ สดน้ำเขาไว้ให้จำ จะมาขอมักสด ครับ คุณนั่งกินข้าวเด้อ ตามง่วงผมเนี่ย ตามง่วงผมเนี่ย แบบมั้ง
มันว่าจะตัวตะกูไร มันว่าตัวตะกู <laughs> เห็นเห็ดป่าอยู่กับว่าลาบงัว
ยกสดเลย
อืม ให้จังค่ะใส่อันนั้น ใบมะระขมๆอ่ะ
ไปมาลาอยู่หลังบ้านกันหลายเลย
บ่เก็บมา
ขอยานเจ้าบ่กิน
สดน้ำขมๆแซ่บ
ก็สวยมาก ก็แบบสวยมากครับ
คุยมาจะอยู่เฮียนนะ เราทุบมาแล้วรอบหมู่บ้านเนี่ย
ความไหมหรอก
ทุบเมื่อวานอีก
โอ้ยแสบแห้ง เดี๋ยวมื้อนี้สิพานี่ไปเมืองแห่เทียน แห่เทียน ขบวนแห่เทียนไหมพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกวะ ปีที่แล้ว บ่ได้ไป ปีที่แล้วไปอยู่โรงพยาบาลอยู่นี่ พบนั่นเนาะ เห็นบ่ ไข่
ปีนี้บ่ได้นอน ปีที่แล้วนอน
เฮ็ดกับข้าวแซ่บปะเนี่ย อีหลีเด้อ บ่ได้ขี้ตัวเฮ็ดแซ่บอีหลี มือก็สั่นอีกแล้ว สั่นหยังอยู่นะ
สั่นคือกัน <laughs> สั่นคือกัน
สั่นในเรื่องเหรอ โอ้ยแซ่บ เป็นบ่มือสั่น มาเด้อกินข้าวไง มือสั่น เห็นบ่ปลาดุกตับเครื่องหัวน่ะ ดู มันสั่นข้างที่ถืกไฟช็อตนี่นะพี่น้อง เกาหลังบ่ได้เลยทางพี่ กล้วยหลังไปจังซี่บ่ได้ มันบ่ไปไหมมันเจ็บ
กินข้าว
อืม
ผัวแล้วบ่
อืม
เคยเห็นผัวแล้วจะเดียว
บ้า บ่เห็นผัวเราจังไดแล้วไม่ได้มา เราไปเฮ็ดงานเนาะ
มันจะลูกบอกอ้วนๆ
อืมผัวเราก็ต่างคือต้องดูเราเนาะ
เด้ก็จะบอกอ้วนๆมา
อืม คือกันเลย
ผู้หญิง น้ำหวาน
อืมครับ สองตัวนึง เรียกว่าจะเห็นหลุน หลุนกินกับข้าวเจ้า บัดนี้แพ้ว่าเมื่อวานฝนตก บ่ได้ไปซื้อกะทิ เลยทอดไข่กินเมื่อคืน อืม แซ่บ ต้นน้ำมันกลมกล่อมไหมฮะ เครื่องมันถึงไหมนะ
แซ่บถ้ามีผักอันนั้นใส่ก็สิแซ่บผักกวางตุ้ง แล้วก็ อ่อนๆ
อ๋อ อันนี้ก็แซ่บ อันนี้บ่แซ่บซะบ่
แซ่บ ตีกินเถอะติ
อืม ข้อยใส่รากผักชีลาวตำ รากผักชีลาวมันยังหอม ส่วนมากคนสิเอารากผักชีลาวทิ่ม ตำใส่ลงไปนำกันเลย คือยังรากผักชี หอมอ่ะเห็นบ่ จุดโฟกัสความหอมมันอยู่หั่น อีหลีเด้อ คือจั่งคนญี่ปุ่นเขาเจ้าก็เอา รากวาซาบิมาหัวมันน่ะมาขูดๆความเข้มข้นมันก็อยู่หั่น อืมครับ
อืม ปานนั้นว่าแต่เมียอ้วนหาแต่แนวแซ่บๆมาให้เมียกิน
อืม เลือก อ้วนก็อ้วนเนาะอ้วนก็อยู่เรือนเรานี่ล่ะ เขาเจ้าประกวด ธิดาช้างค่อยไป
สิพาไปดอกติ
อืม ไปงานปีใหม่ เมืองสุรินทร์ก่อนเขาเจ้าประกวด อืม แซ่บเนาะ
เห็นบ่
อิ่มแล้ว
ปิดติบข้าวหนีจากแล้วเด้
พอกินอิ่มมาเป็นเนี่ยห้ามขึ้น มากินขนมปัง ของลูกอีกนะ
ไปกินข้าวก่อนซั่นป๊าด
นี่ก็จะมากินน้ำเด้เมื่อคืนถ้าเพิ่นบ่อิ่มอิ่มสงสัยอิ่มป่ะอิ่มทอดไข่มั้ง
ก็ถามให้เพิ่นกินแต่เว็นๆแล้วเพิ่นบ่กิน
เจ้ ไปกันครับ
ไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
เฮ้ย